ขนาดของกระชังจะต้องมีความสูงอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับกันไม่ให้กบเนี่ยเขากระโดดออกจะต้องมีหลักที่แข็งแรงมั่นคงจะต้องมีส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็มีส่วนที่เป็นบกข้างในเราจะต้องมีพืชน้ำเพื่อที่จะให้กบไปอาศัยศัตรูของกบเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างจะมีงูแล้วก็มีนกถ้าเกิดเราใช้กระชังเป็นตาข่ายไนล่อนงูจะเข้าไม่ได้แต่นกเขาจะเข้าได้ด้านบนจำเป็นจะต้องมีพืชเพื่อที่จะให้เขาเข้าไปหลบควรที่จะเลือกกบที่มาจากแหล่งที่มาหลายๆแหล่งเพื่อที่จะไม่ให้ได้สายเลือดที่มันชิดกันเกินไปถ้าเกิดซื้อมาจากฟาร์มเดียวกันเลยเนี่ยมันจะเป็นสายเลือดที่ชิดกันมันจะทำให้เกิดโรคง่ายมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีการเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบวิธีนี้เนี่ยกลิ่นของน้ำเน่าจะไม่มีจะได้กบที่สมบูรณ์แข็งแรงวิธีการเตรียมกระชังแบบนี้จะทำให้ท่านเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นการเตรียมกระชังสำหรับเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเตรียมกระชังสำหรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบนะครับ สำหรับการเตรียมกระชังนะครับเพื่อที่จะเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงเลยก็คือขนาดของกระชังตัวขนาดของกระชังเนี่ยจะต้องมีความสูงอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับเพื่อที่จะกันไม่ให้กบเนี่ยเขากระโดดออกแล้วก็มีพื้นที่แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ปริมาณกบที่เราจะเลี้ยงพื้นที่ด้านในนะครับก็คือถ้าจะเลี้ยงเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเราควรที่จะเลี้ยงไม่เกิน ห้าถึงหก ตัวต่อหนึ่งตารางเมตรเพราะว่าลักษณะของกบนะครับกบที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้เนี่ยเขาจะต้องมีพื้นที่และก็มีอาณาเขตของตัวเองด้วยซึ่งกระชังตัวนี้นะครับจะมีขนาดพื้นที่กว้างเนี่ยก็คือสองคูณสามเมตรก็คือสามารถที่จะเลี้ยงกบได้ สามสิบถึงสามสิบห้า ตัวนะครับเพื่อที่จะทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในปีถัดไปครับแล้วก็องค์ประกอบสำหรับการวางกระชังก็คือเราจะต้องมีหลักที่แข็งแรงมั่นคงแล้วก็ในกระชังเนี่ยจะมีส่วนประกอบอีกหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นน้ำนะครับพื้นที่ที่เราจะไปวางกระชังเนี่ยมันจะต้องมีส่วนที่เป็นน้ำเพื่อที่จะให้กบเขาลงเล่นน้ำได้แล้วก็มีส่วนที่เป็นบกก็คือส่วนใหญ่แล้วกบเนี่ยจะขึ้นมาอยู่บนบกด้วยข้างในเราจะต้องมีพืชน้ำมีพืชน้ำเพื่อที่จะให้กบไปอาศัยไปหลบนะครับก็คือศัตรูของกบจะมีอยู่สองอย่าง ซึ่งศัตรูของกบเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างเป็นหลักนะครับก็คือจะมีงูแล้วก็มีนกก็คืองูเนี่ยถ้าเกิดเราใช้กระชังเป็นตาข่ายไนล่อน งูจะเข้าไม่ได้แต่นกเขาจะเข้าได้ด้านบนนะครับก็คือเราจำเป็นจะต้องมีพืชเพื่อที่จะให้เขาเข้าไปหลบเวลากบเขาเจอนกเจออะไรเนี่ยเขาจะตกใจเขาจะต้องเข้าไปหลบแล้วก็บริเวณที่เราจะวางกระชังเนี่ยควรที่จะมีอากาศที่ไม่ร้อนเกินไปหรือมีอยู่ในร่มบ้างก็คือเราอาศัยร่มไม้ร่มอะไรเราก็สามารถที่จะวางได้นะครับบริเวณที่เราจะวางนะครับจะมันก็จะเป็นพื้นที่โล่งพื้นที่ตรงนี้โดยปกติแล้วเป็นนาข้าวนะครับนาข้าวแล้วก็อยู่ในร่มไม้เนี่ยข้าวจะไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ตัวนี้เราก็เลยวางกระชังนะครับเพื่อที่จะอาศัยร่มบังแดดให้กบด้วยก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นน้ำนะครับเป็นน้ำเป็นดินเลนเพื่อที่จะให้กบเขาเล่นแล้วก็จะมีฝั่งที่เป็นบกเพื่อให้เขาขึ้นมา สำหรับวิธีการเลือกซื้อกบมาเลี้ยงเพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็คือเราควรที่จะเลือกกบที่มาจากแหล่งที่มาหลายๆแหล่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ได้สายเลือดที่มันชิดกันเกินไปถ้าเกิดเราซื้อมาจากฟาร์มเดียวกันเลยเนี่ยมันจะเป็นสายเลือดที่ชิดกันเกินไปมันจะทำให้เกิดโรคง่ายแล้วก็กบเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือกบเนี่ยเวลาเลือดชิดกันเกินไปเขาจะตัวเล็กลงเรื่อยๆเหตุผลก็คือเราควรที่จะเลือกมาจากหลายๆฟาร์มนะครับซื้อจากแหล่งหลายๆแหล่งซื้อจากหลายๆตลาดสามารถที่จะซื้อกบจากตลาดกบเนื้อเนี่ยมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้แต่เราต้องซื้อจากหลายๆที่ และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เราซื้อกบเนื้อมาเป็นกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราจะไปซื้อตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยเนี่ยราคามันจะสูงถึงเวลาเนี่ยเขาจะขายราคาค่อนข้างจะสูงไม่ใช่ราคาของกบเนื้อเราก็เลยจะต้องเอามาเลี้ยงเองซึ่งเมื่อเขาโตเต็มที่นะครับก็คือต้นฤดูฝนปีหน้าเนี่ยเขาจะโตเต็มที่เขาสามารถที่จะผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เราก็จะคัดเอาตัวที่โตนะครับตัวที่โตตัวที่น้ำหนักดีมีลักษณะดีไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไป สำหรับการให้อาหารกบกบที่เราจะมาเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็คือเราจะอาศัยอาหารเม็ดก่อนในช่วงแรกนะครับเพราะว่าเป็นกบจากฟาร์มกบที่เขาเลี้ยงเป็นกบเนื้อก็คือเราจะมาเปลี่ยนอาหารก็คือเราจะมีพวกปวกก็สามารถให้ได้นะครับอย่างนี้นะครับปวกพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะให้เป็นอาหารกบได้นะครับอาหารเม็ดที่เรากล่าวถึงนะครับก็คือเป็นอาหารปลาดุกเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงกบเราเอามาเลี้ยงกบด้วยแล้วก็เราจะมาฝึกให้เขากินพวกปวกพวกไส้เดือนพวกแมลงต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยในการลดต้นทุนในเรื่องของอาหารด้วยและก็วิธีการให้อาหารนะครับเราควรที่จะให้แค่วันละหนึ่งครั้งก็พอคำนวณจากปริมาณกบแล้วก็ให้ซึ่งจะเป็นช่วงเวลา ห้าหกโมงเย็นเราก็จะให้อาหารกบอีกเป็นทุกวัน สำหรับข้อดีนะครับการเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบวิธีนี้เนี่ยก็คือหนึ่งละปัญหาเรื่องการเปลี่ยนน้ำกลิ่นของน้ำเน่านะครับจะไม่มีคือเราจะไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำเลยแล้วก็เราจะได้กบที่สมบูรณ์แข็งแรงมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ส่วนตัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับเราก็สามารถที่จะนำไปบริโภคหรือเราจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติก็ได้ตัวนี้เราสามารถที่จะขายเป็นกบเนื้อก็ได้แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบที่เลี้ยงในกระชังแบบนี้นะครับจะมีความแข็งแรงแล้วก็ให้ลูกที่ดีกว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงในบ่อทั่วไป สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านสนใจในเรื่องของการเลี้ยงกบในกระชังแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกบเพื่อที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หรือจะเลี้ยงเป็นกบเนื้อเพื่อที่จะจำหน่ายในตลาดวิธีการเตรียมกระชังแบบนี้นะครับจะทำให้ท่านเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเรื่องกินซึ่งเราจะไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับตัวนี้จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็การฝึกให้เขากินพวกอาหารที่มาจากธรรมชาติก็จะช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนซึ่งกระชังตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้ประมาณสองปีก็จะคุ้มค่าคุ้มราคากว่าการที่เราจะไปทำเป็นบ่อปูนเป็นฟาร์มกบนะครับซึ่งการเตรียมกระชังแบบนี้นะครับจะมีข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือจะทำให้กบเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เป็นโรคง่ายนะครับไม่ติดโรคง่ายก็คือเขาสามารถที่จะอยู่ได้นะครับอากาศถ่ายเทดีเหมือนกับธรรมชาติการเตรียมกระชังสำหรับเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ